สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะประจำเดือนเมษายนนี้นะคะมาดูไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน โอ้ my god ทำไมขึ้นหมีอ่ะ <laughs> ทำไมขึ้นอย่างนี้ล่ะ เตรียมตัวดราม่ากันถูกไหมอ่ะไพ่ของคุณเป็นเดทค่ะแต่จริงๆแล้วเดทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ร้ายแรง นะคะแฮเดทเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าพลังงานของคุณอาจจะเหมือนกับว่าจบทุกสิ่งก็ได้จบทุกอย่างจบปัญหาที่ค้างคาหรือว่าพอแล้วจบแล้วเรื่อง toxic พอแล้วเรื่องปวดหัวหรือมันเป็นเรื่องของดวงชะตาที่คุณรู้สึกว่ามันควรจบได้แล้วไม่ควรปล่อยให้มันยืดเยื้อแบบนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่มันจบไปหรือพลังงานของคุณที่รู้สึกว่าอยากจะจบกับทุกเรื่องแปลว่าเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ toxic และไม่ดีกับชีวิตของคุณถูกไหมมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าควรจะจบควรจะหยุดหยุดแค่นี้พอแค่นี้นะคะ มาดูไพ่พลังงานกันเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ แต่ไพ่ดีนี่นา อ่ะ เข้าใจแล้วแหละมาเล่าให้ฟังนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนก่อนหน้านี้กรณีแรกเลยถ้าเป็นรักซ้อนคุณพยายามตัดใครคนหนึ่งออกไปเพื่อเลือกอีกคนหนึ่งค่ะ พยายามตัดอีกคนหนึ่งเพื่อเลือกอีกคนหนึ่งบางคนอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้องแต่งงานหรือว่า เลือกคนที่ บางท่านคือชาวราศีเมษลัคนาเมษเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะมีเกณฑ์ที่คนคนนั้นที่คุณต้องตัดใจจากเขาอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะคุณตัดใจที่จะไม่เลือกคนนั้นและต้องเลือกสิ่งที่เรียกว่าเป็นอนาคตของคุณนี่ในกรณีแรกนะคะแต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นคนแบบคนโสดอยู่สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคือคุณเคยรักใครคนหนึ่งมากๆซึ่งเป็นคนรักเก่าของคุณแต่ความสัมพันธ์มันจบไม่สวยจบไม่ดีนะคะจบไม่ดีเลยจบไม่สวยเลยก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นจบและหายไปแต่สุดท้ายคนคนนั้นกลับเข้ามาค่ะเจอกันใน กลับมาได้เจอกันในแบบใน Facebook หรือว่าในโซเชียลมีเดียอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้คุยกันความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆในบางท่านบางคนคุณอาจจะ แต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วแต่แฟนเก่าคนนี้กลับมาหาคุณไง แต่เหมือนกับว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะตัดแล้วไม่อยากทำผิดกับคนของคุณนะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่ง แต่ความสัมพันธ์กับคนคนนี้เป็นคนรักเก่า นะคะ หรือถ้าเป็นสถานะไม่ชัดเจน คนคนนี้เป็นคนที่ คุณรู้จักมาสักพักแล้วแหละ แล้วก็หายไป แล้วก็เงียบหายไป แล้วก็กลับมา มันเหมือนเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้พวกคุณได้กลับมาคุยกันอีก เพราะว่าคุณจำโมเมนต์ดีๆ ซึ่งกันและกันได้ นะคะ แต่ว่าเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มใช้เหตุและผลกับเขามากขึ้นกับความสัมพันธ์ตรงนี้ให้เป็นเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ เพราะอย่างที่บอก energy ของคุณเป็น death death เนี่ยคือแบบหยุดทุกอย่างไว้ก่อน ยังไม่อยากรีบหรือว่าผลีผลามอะไรนะคะ ต้อง save ตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่า เขาคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ หนึ่งดาบโอเค ตัวเขาเองก็ยังไม่คิดจริงจังหรอกค่ะ เขายังไม่คิดจริงจังบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรบางท่านคุยกับชาวราศีธนู เขายังไม่คิดจริงจังเหมือนกันไพ่หนึ่งดาบออกมาอย่างเงี้ยนะจ๊ะเขาเองก็ยังไม่คิดจริงจังอะไรกับคุณเท่าไหร่แต่ตอนนี้รู้แค่ว่ามี passion กับคุณมากๆมันมีแนวโน้มที่คนรักเก่าของคุณคนนี้ก็มีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเป็นซ้อนสี่ใช่ไหม นะคะอันนี้ในบางคนบางท่านแต่รู้สึกว่าตอนนี้เขามี passion ให้กับคุณมากเขาต้องการคุณมากทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็ ความรู้สึกอะไรต่างๆมีการ support กันเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ แต่เอาเป็นว่าเขาพยายาม balance สถานการณ์ทุกอย่างไม่ว่าสถานการณ์ในเรื่องส่วนตัวของเขา เพื่อที่จะมาหาคุณเพื่อที่อยากจะคุยกับคุณให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรแต่ว่าแค่รู้สึกว่าช่วงนี้มี passion มากๆเลยนะคะ มี passion กับคุณมากๆเลย ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สี่ไม้เท้าแปลว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเร็วๆนี้คุณใครบางคนกำลังจะแต่งงานมีครอบครัวนะเนี่ย แปลว่าเอาอันแรกก่อนเลยค่ะที่แป้งทายไปว่าถ้าคุณจบกับกิ๊กขออนุญาตพูดใช้คำนี้นะ จบกับกิ๊กแล้วคุณ กำลังจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่คุณเห็นอนาคตด้วยมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่ต่างๆจะมีการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะขอกรณีแรกนี้ก่อน นะคะโอเค ต่อไปค่ะสถานการณ์ต่อไปอีก โอเค บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎราศีกุม คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักด้วยนะคะเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่เลยด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่ออีกนิดนึงจ้ะเล่าให้ฟังสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ อย่างที่บอกอะใครที่จะแต่งงานก็มีเกณฑ์ได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งของคนที่ยังไม่ถึงขั้นได้แต่งงานค่ะหมอสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณมีเกณฑ์การเดินทางกับคนคนนี้นะคะแล้วก็ไปพบไปเจอครอบครัวหรือญาติพี่น้องหรือใครๆของเขาแต่ความสัมพันธ์ดันถูกปิดเป็นความลับเหมือนกับว่าเขาไม่ได้แนะนำคุณกับใครเท่าไหร่นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็มันจะมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณอะรู้เรื่องราวต่างๆหรือความลับของคนคนนี้ในปักนี้ด้วยนะคะจะเป็นผู้หญิงนะคะคนหนึ่งเข้ามาเป็นเพื่อนเก่าเขาเพื่อนพี่สาวหรืออะไรเงี้ยไปรู้ความลับอะไรของเขาบางอย่างแล้วทำให้คุณอะได้นำความลับนั้นกลับมาพิจารณาว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะอ่ะก็ต้องแยกย่อยนะว่าสถานการณ์มันมีสถานการณ์อะไรคุณต้องพยายามฟังให้มันเป็นศิลปะเพราะว่าเนี่ยเป็นการอ่านโดยรวมนะคะต้องฟังว่าประโยคนี้เป็นของฉันแหละถ้าเหตุการณ์ของฉันคือฉันกำลังตัดใครออกไปอยู่แต่ว่าฉันก็คงได้สมหวังกับอีกคนหนึ่ง นะคะแต่ถ้าเป็นสถานะไม่ชัดเจนก็อย่างที่แป้งเล่าเมื่อกี้เลยฉะนั้นต้อง adapt และตั้งใจฟังดีๆตามสถานการณ์ต่างๆนะคะโอเคแต่ว่าสรุปก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะส่วนคนใครที่ถามว่าคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคู่ครองหมายถึงไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่โชคลาภนั้นอาจจะเกิดจากการที่คู่ครองของคุณแนะนำให้คุณไปทำตรงนั้นสิตรงนี้สิเรื่องงานตรงนั้นตรงนี้สิเป็นโชคลาภให้กับคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะต่อไปคนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ จริงๆก็จะมีคนเข้ามานะคะคุณจะมีเสน่ห์เอามากๆเลยแล้วก็ช่วงนี้จะมีความเป็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงมีความสวยมีความออร่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีความแมนความเท่ออกมาไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน LGBTQ คุณจะเปล่งประกายความออร่าความน่ารักออกมาให้เป็นที่ดึงดูดให้กับคนนะคะแต่ไพ่บอกว่าตัวคุณเองจะอยู่ในภาวะที่ยังไม่เลือกใครแต่ก็เปิดโอกาสให้คนเข้ามาค่ะ แต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเข้าตากรรมการสักคนอ่ะต้องบอกอย่างนี้ <laughs> นะคะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมีนจ้ะ The Empress เห็นไหมโอ้ว้าวความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะถูกขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ คือคุณรู้สึกมีความสุขอะนะคะแต่อย่างที่บอกมันจะเป็นการขยับไปอีกขั้นหนึ่งแบบจับพลัดจับผลูแบบงงๆแบบเอ้ยใช่ไหมใช่ไม่ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แนะนำคุณกับใครจริงๆตรงๆก็แบบคนอื่นก็รู้สึกว่าใช่แน่ๆคนนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเก่าๆกลับมาทำให้พวกคุณต้องมีเหตุต้องทะเลาะกันฉะนั้นรีบไปเคลียร์เรื่องเก่าๆของคุณให้ดีนะคะอาจจะมีเรื่องผิดใจกับคู่ครองคนรักของคุณในเรื่องเก่าๆกลับมาแต่ไม่ถึงขั้นเลิกลาแต่แค่เขาเอะอะเขาไม่สบายใจอะแล้วทำให้ต้องแบบต้องเคลียร์กันนะคะ อ่ะต่อไป ทีนี้ดูต่อจ้ะ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ คือหมอตะโกนเจ็บคอแล้วอะ <laughs> นะคะ <coughs> คือพยายามไปซื้อไมค์อยู่เหมือนกัน แต่ว่าต้องไปซื้อตัว กำลังสั่งอยู่นะคะกำลังสั่งอยู่ยังไงระบบเสียงกำลังจะดีขึ้น <laughs> อ่ะ การงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ คือเจ็บคอจนเส้นเสียงอักเสบอะค่ะ ต้องแบบไปหาหมอขนาดนี้เลย ก็พยายามแบบช่วงนี้ก็รบกวนลูกดวงใส่หูฟังกันไปก่อนนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ การงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ โอ้ยการงานของคุณไปในทิศทางที่ดี ใครมีปัญหาอยู่ตอนนี้จะมีผู้ใหญ่2คน2ท่านที่เป็นผู้ชาย ช่วยเจรจาปัญหาเรื่องงานของคุณนั้นให้มันคลี่คลายไปได้ด้วยดี ใครที่หางานทำอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้ ใครทำงานราชการ ใครทำงานทหาร ใครทำงานทนายความ ใครทำงานเกี่ยวกับ ผู้พิพากษาจะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ การเงินของชาวราศีมีนค่ะ โอเค ช่วงนี้คุณอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของเงินทองเกี่ยวกับความสวยความงามด้วยนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวเดินทางนะคะ การเงินของคุณจริงๆมันไปที่ทางที่ดีนะคะ แต่อาจจะมี นิดนึงคือว่าถ้าคุณคิดจะจ่ายเงินอะไรไปมีเกณฑ์จะผิดพลาดบางประการนะคะ มีเกณฑ์แบบว่าเสียเงินฟรีหรือว่าทำไปแล้วต้องทำซ้ำ นะคะ จ่ายแล้วต้องจ่ายซ้ำจ่ายซ้อน นะคะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ